วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเกี่ยวกับกล้องบันทึกภาพของรถ isuzu mu-X นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเข้ามานะครับเราทำการกดปุ่มนะครับสวิตช์กุญแจนะครับไปที่ตำแหน่ง on กระจก บันทึกภาพอัตโนมัติเนี่ยจะทำงานทันทีหลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานี้ผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าต่างๆเรามาดูที่ใช้งานโดยรีโมทนะครับ ปุ่มรีโมทแต่ละตัวใช้งานอย่างไรนะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับปุ่มเมนูนะครับแล้วก็ปุ่มโหมดที่จะสามารถใช้งานหลักๆแล้วก็ปุ่มเลื่อนเมนูฟังก์ชันต่างๆนะครับก็คือปุ่ม up กับ down ก่อนอื่นนะครับเราเข้าไปที่เมนูนะครับในการตั้งค่าวันที่หรือว่าตั้งค่าปฏิทินหรือตั้งค่าเวลาต่างๆนะครับเราต้องกดเข้าเมนูนะครับหลังจากที่เรากดเมนูมาแล้วนะครับเราสามารถทำอะไรได้บ้างคือเลือกขนาดบันทึกภาพหรือความละเอียดของวิดีโอนะฮะแล้วก็คุณภาพวิดีโอนะครับถ้าตั้งจากโรงงานมาคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับ White Balance ก็จะเป็นการปรับค่าอัตโนมัติอันนี้เป็นค่าจากโรงงานนะครับก็จะมีฟังก์ชันค่าจากโรงงานแล้วเราไม่จำเป็นเราอย่าไปปรับค่ามันครับเพราะว่าคุณภาพของภาพมันอาจจะเพี้ยนได้นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการปรับระยะเวลาในการบันทึกนะครับโดยเข้ามาที่เปลี่ยน เวลาในการบันทึกนะครับตั้งแต่นะครับ1นาที3นาทีนะครับ5นาทีลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับเรากดเลือกที่ต้องการอันนี้ก็เป็นการเลือกเวลาที่เราต้องการแล้วนะครับหากลูกค้าต้องการเปลี่ยนภาษาไทยจะทำอย่างไรนะครับก็กดเมนูอีกหนึ่งครั้งนะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนมาที่ฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆนะครับกดมาเปลี่ยนภาษานะครับเลือกคำว่าปุ่ม select ตัวนี้นะครับระบบก็จะเปลี่ยนภาษาให้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการมี2ภาษาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะนั้นเราจะตั้งวันที่นะครับตั้งอย่างไรนะครับมาดูครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงการแสดงวันที่นะครับกด select หรือว่าเลือกเข้าไปนะครับมันจะมีให้เลือกเป็นเดือนเป็นวันเป็นปีหรือว่าวันเดือนปีนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับรูปแบบเวลานะครับสามารถปรับเป็น12 ชั่วโมงกับ24 ชั่วโมงได้เวลาของระบบเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หากว่าตั้งวันที่ไม่ตรงโดยทำการกดปุ่ม select เช่นเคยขึ้นแสดงสถานะสีเขียวขึ้นมาให้เราทราบนะครับว่าเราต้องการเปลี่ยนตัวไหนนะครับกดปุ่มขึ้นลงนะครับเลือกตามความต้องการได้นะครับอย่างเช่นปี 2019 นะครับเราก็กดเลือกถ้าเราต้องการถัดไปในเปลี่ยนตำแหน่งเดือนนะครับเราก็สามารถเลื่อนขึ้นมากดปุ่ม select อีกหนึ่งครั้งนะครับสถานะสีเขียวก็จะเลื่อนไปที่ตำแหน่งเดือนสามารถเลือกเดือนได้ที่ตามที่เราต้องการนะครับเราเลือกเดือนที่เราต้องการแล้วกด select อีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเลื่อนสถานะสีเขียวจะเลื่อนไปที่ตำแหน่งของวันที่นะครับเราสามารถเลือกวันที่ตามที่เราต้องการได้นะครับกดขึ้นก็ตัวเลขก็จะรันขึ้นไปข้างบนนะครับส่วนถ้ากดลงก็จะลดลงมาตามลำดับนะครับวันที่กับเวลาจะอยู่ในบรรทัดเดียวกันเราสามารถตั้งเวลาได้ทันทีนะครับก็คือกด เลื่อน select เลื่อนตำแหน่งให้สถานะสีเขียวนะครับไปที่ตำแหน่งเวลานะครับว่าขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็มีจำนวนชั่วโมงกับจำนวนนาทีบอกนะครับไม่มีจำนวนวินาทีเนาะหลังจากทำบันทึกเสร็จแล้วนะครับเรากดเลือก select อีกทีหนึ่งไฟแสดงสถานะสีเขียวก็จะหายไปนะครับจากนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนเมนูตัวอื่นได้ครับโดยการกดปุ่มดาวลงมานะครับเครื่องมีการเซตค่าผิดเพี้ยนหรือว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้แล้วก็สามารถกดคืนค่าจากโรงงานได้โดยคืนไปที่ตำแหน่งเปิดนะครับจากนั้นเรากดคำว่าโหมดเข้าไประบบก็จะเซตเป็นค่าจากโรงงานเข้ามาให้นะครับอันนี้เป็นวิธีการตั้งค่านะครับเบื้องต้นขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นวิธีการลบไฟล์วิดีโอที่เราไม่ต้องการใช้นะครับกดไปที่โหมดนะครับ ปุ่มโหมดตัวนี้นะครับจะมีสถานะระหว่างกล้องของเราเนี่ยสามารถถ่ายรูปภาพได้นะครับ กดปุ่มโหมดเข้าไปกดปุ่มคำว่า select นะครับจะเป็นการถ่ายภาพนะครับจำนวนภาพก็จะขึ้นมา สามารถบันทึกได้สูงสุด50ภาพตามขนาดรูปภาพหรือไฟล์วิดีโอที่เราตั้งไว้นะครับจากนั้นถ้าเกิดเรากดปุ่มโหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับเราสามารถ ลบวิดีโอหรือว่ารูปภาพที่อยู่ภายในการ์ดของเราออกได้นะครับอย่างเช่นเป็นรูปภาพที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับเราสามารถกดปุ่มดาวลงมานะครับกด select นะครับตัวนี้ไฟล์จะถูกจับอยู่ที่ตัวนี้นะครับไฟล์ที่เราเลือกนะครับเราเลือกโหมดนะครับเราเลือกไฟล์ที่ต้องการแล้วครับเรากดคำว่าเมนูนะครับมันจะเข้ามาที่ delete ไฟล์นะครับจากนั้นเราเปลี่ยนสถานะให้เป็น on กดปุ่ม select นะครับตัวนี้เราสามารถลบทั้งไฟล์หรือว่าลบเฉพาะไฟล์ได้นะครับสามารถเลือกได้นะครับจากนั้นเรากดคำว่าโหมดนะครับถ้าเราเลือกกดโหมดเข้าไปเฉพาะบางไฟล์ก็จะลบออกเฉพาะไฟล์เดียวที่เรา เลือกเท่านั้นนะครับนั้นถ้าเกิดเราต้องการลบหมดเลยนะครับเราสามารถกดเปลี่ยนสถานะจาก off ให้มันเป็น all delete file นะครับจากนั้นกดโหมดอีกทีนึงมันก็จะรอระยะเวลานะครับลบไฟล์ที่อยู่ในการ์ดของเราทั้งหมดออกนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อลบไฟล์เสร็จแล้วนะครับในคลังรูปภาพหรือคลังวิดีโอเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า no file ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะไม่มีไฟล์นี้เป็นวิธีการลบไฟล์ในไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอแต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะนำไฟล์วิดีโอไปเก็บไว้สามารถนำไปใส่ที่ตัวคอมพิวเตอร์หรือว่า PC ของลูกค้าได้นะครับโดยถอดการ์ดออกไปนะครับก่อนที่เราจะทำการถอดการ์ดเราจะต้องทำการปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ เวลาถอดการ์ดนะครับออกจากกล้องบันทึกวิดีโอนะครับให้เรากดกระจกลงมานะครับจากนั้น ใช้เล็บหรือว่าใช้มือของเราเนี่ยนะฮะกดการ์ดบริเวณการ์ดเข้าไปนะครับการ์ดมันจะเด้งออกมานะครับเอานำการ์ดตัวนี้นะครับไป ดึงไฟล์วิดีโอที่อยู่ในการ์ดเนี่ยลงสู่คอมพิวเตอร์หรือว่า PC ที่ลูกค้าต้องการได้นะครับข้อสังเกตนะครับเอาไฟล์วิดีโอลงในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วอย่าเลื่อนปุ่มด้านข้างตัวนี้ออกมาลงมาอยู่ด้านล่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะเป็นการล็อกการอ่านไฟล์หรือว่าการบันทึกไฟล์นะครับถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะตัวนี้เนี่ยเวลาเรานำมาใส่ที่กระจกเนี่ยจะไม่สามารถบันทึกค่าวิดีโอได้นะครับให้เราเลื่อนไปที่ตำแหน่งด้านบนนะครับดังนั้นขั้นตอนการใส่นะครับ เราทำการหันข้างที่เป็นแผ่นชิปตัวนี้นะครับมาหาเรานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่บริเวณ ช่องเสียบการ์ดของตัวกล้องวิดีโอนะครับกดลงไป จะต้องไม่เด้งออกมานะครับอันนี้คือการใส่ไฟที่สมบูรณ์ก็ทำการเลื่อน ขึ้นมาให้อยู่ในตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ทำการเปิดเช็คสถานะอีกหนึ่งครั้ง สถานะก็จะมี แสดงบันทึกวิดีโอทันทีนะครับหลังจากที่เราทำการเปิดสวิตช์กุญแจออนขึ้นมานะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการที่ ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆครับจากการใช้งานของตัวกล้องบันทึกภาพวิดีโออัตโนมัติของรถ Isuzu Mu X นะครับในรุ่น The ONYX นะครับปี 2019 ครั้งต่อไปจะมาแนะนำทิปดีๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ